แค่แต่งตัวนานเล็กน้อยอย่าเพิ่งน้อยไปก่อนนะ อยากปรับ brush on นิดนิดอยากหงุดหงิดฉันสิคะอยากติดขนตาอีกหน่อยเล่นโทนอีกหน่อยช่วยรอฉันก่อนเกิดเป็นผู้หญิง
เฮ้ยแก ฉันรู้แล้ว ใครที่เอาลูกชิ้นแกไปอ่ะ
ใครวะ
ไอ้ติ๋มไง ติ๋มห้อง 11C อ่ะ
ติ๋มห้อง 11C เหรอ
ไม่เป๊ะมั่นใจยิ่งไทยกันล้านอยากสวยทุกคน ฉันก็หนึ่งในนั้นอยากสวยด้วยคน สวยตั้งแต่ฉันตื่นสวยแม้ตอนที่ลืมลงก็ยังโอเค มั่นใจได้เลยว่าฉันอยากสวยเพื่อเธอ ก็รักและ